แค่ฉลองบาร์บีคิวกันที่สโมสรมันใช่เหรอ เป็นเรื่องเป็นราวกันไปนะครับ เมื่อพอลเมอร์สันนะครับ commentator คนดังหรือว่า football pundit ของ Sky Sport นะครับ ออกมาดักคอ manchesterunited นะครับ เพราะว่าเขาได้ข่าวมาว่าถ้า manchesterunited นะครับได้แชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับในวันพุธหน้าด้วยการชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ได้เนี่ยแมนยูจะฉลองแชมป์ที่แคริงตันนะครับย่างบาร์บีคิวกินกันชิลๆที่สโมสรนะครับเพราะมองว่าทีมเนี่ยทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ในลีกนะครับแล้วก็ผลงานเนี่ยมันน่าอับอายอย่างที่อโมริมบอกฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าจะได้แชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกเนี่ยแต่พอมองดูฟอร์มกับผลงานในลีกแล้ว มันอาจจะหดหู่เกินกว่าแฟนบอลเนี่ยจะออกมาฉลองร่วมกันตามถนนได้นะครับแต่พอลเมอร์สันไม่เห็นด้วยนะครับมองว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยทุกเรื่องมันเกี่ยวกับแฟนบอลนะครับและการได้ถ้วยแชมป์มีคุณค่าเสมอนะครับไม่ว่าคุณเนี่ยจะได้แชมป์ถ้วยอะไรก็ตามนะครับใครจะไปรู้ล่ะพวกเขาอาจจะได้แชมป์ในอีก 15 ปีข้างหน้าก็ได้ คือเขาหมายถึงว่าควรจะมีความสุขฉลองดื่มด่ำกับความสำเร็จในปัจจุบัน เพราะไม่รู้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จอีกครั้งเมื่อไหร่ในอนาคตครับ และยังได้มีการพูดไปถึงอาร์เซนอลด้วยนะครับ ว่าคุณดูไปที่อาร์เซนอลสิ ถ้าคุณได้แชมป์ปีนี้คุณก็ได้แชมป์มากกว่าอาร์เซนอลแล้ว การได้แชมป์มันมีความหมายนะ อย่ามองข้ามและอย่าด้อยค่าความรู้สึกของแฟนบอลครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นของพอลเมอร์สันและความเห็นของเพื่อนๆแหละครับว่ายังไงกันบ้างครับ